ครับ สวัสดีครับ ผมนายเอกพงษ์ มงคลดิษฐ์ กบร4/60C วันนี้จะมานำเสนอการส่งออกไก่สดแช่แข็งและแปรรูป จากประเทศไทยสู่ประเทศสิงคโปร์ครับ ประเทศสิงคโปร์ ชื่อทางการสาธารณรัฐสิงคโปร์ เมืองหลวงดาวน์ทาวน์คอหรือเซ็นทรัล ภาษาราชการ ภาษาอังกฤษ จีนมาตรฐาน มาลายู การปกครองครับ ระบอบสาธารณรัฐแบบสภา มีสภาเดียว ประธานาธิบดี นางฮาลิมายาคอบ นายกรัฐมนตรี นายลีเซียนหลุง ประชากรในปี 2563 นะครับ 5.8 ล้านคนโดยประมาณ GDP 2560 ครับผม รวม 513 พันล้านดอลลาร์ ต่อหัว 90,531 เหรียญดอลลาร์ สกุลเงินครับ ดอลลาร์สิงคโปร์ อุตสาหกรรมไก่แช่แข็งครับผม ไก่เป็นสัตว์ที่ให้โปรตีนสูง เป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มสัตว์บก เปรียบเทียบจากหมูและวัวนะครับ มีไขมันต่ำ เป็นสัตว์เศรษฐกิจที่ให้ผลตอบแทนเร็ว และมีอัตราการเติบโตเร็วกว่าสัตว์เศรษฐกิจประเภทอื่น มีอัตราเปลี่ยนอาหารเป็นน้ำหนักตัวสูงครับ ไก่แช่แข็ง ใช้อุณหภูมิต่ำกว่า 0 องศาเซลเซียส เป็นในรูปแบบไก่ทั้งตัว ชิ้นเนื้อ เครื่องใน เป็นต้นครับ ไก่แช่เย็น ใช้อุณหภูมิประมาณ 0-5 องศาเซลเซียส เป็นไก่ทั้งตัว ชิ้นเนื้อ เครื่องในชำแหละ และส่วนอื่นๆ ไก่แปรรูป มีทั้งแบบไม่ผ่านการทำให้สุก หรือให้กลับไปทำที่บ้านเอง และแบบทำให้สุกและกึ่งสุก เช่น เบอร์เกอร์ไก่ ไก่สะเต๊ะ ขาไก่ ไก่รมควัน นักเก็ตไก่ ปีกไก่รมควัน ประเทศไทยได้ทำการส่งออกไก่เนื้อได้ 3.3 ล้านตัน หรือ 3.3% ถ้าเปรียบเทียบต่อทั้งโลกครับ เป็นอันดับ 8 ของโลกในปี 2562 ครับมูลค่าการส่งออกและหลังการระบาดโควิด-19 ครับผม มูลค่าการส่งออกของปี 2562 ก่อนเกิดโควิด-19 รวม 16,455 ล้านเหรียญครับ มูลค่าการส่งออกอยู่ที่ 8,873 ล้านเหรียญ มูลค่าการนำเข้า 7,582 ล้านเหรียญ มูลค่าการค้ารวมในปี 2563 หรือหลังเกิดโควิด-19 ครับ รวม 17,034 ล้านเหรียญ มีมูลค่าการส่งออก 9,509 ล้านเหรียญ มูลค่าการนำเข้า 7,525 ล้านเหรียญครับผม ดูได้จากกราฟที่ไว้ด้านล่างนะครับผม ปัจจัยที่ทำให้เกิดการค้าประเทศ ระหว่างประเทศและประเทศสิงคโปร์ ประสบความสำเร็จในช่วงโควิด-19 นะครับ ปัจจัยภายนอก ไทยและสิงคโปร์เนี่ยมีความสัมพันธ์ทางการค้าอย่างยาวนานนะฮะ มีระบบการเกื้อหนุนกันนำจุดแข็งมาแลกเปลี่ยนกัน เช่นก็คือไทยจะเกื้อหนุนด้านทรัพยากรธรรมชาติ สิงคโปร์จะเกื้อหนุนด้านความรู้ หรือทรัพยากร มนุษย์ที่มีคุณภาพนะ และแบ่งปันเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยให้ มีการสนับสนุนด้านแลกเปลี่ยนความรู้คณาจารย์นิสิตนักศึกษา ของทั้งสองประเทศนะครับ ในโครงการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานราชการพลเรือนไทยและสิงคโปร์ ไทยสิงคโปร์ Civil Service Exchange Program หรือ CSEP ครับ สิงคโปร์อนุมัติเพิ่มการส่งออกสัตว์ปีกแช่แข็งจาก แต่ก่อนคือ ไทยจะส่งออกได้แค่ 2 โรงงานนะ จะเพิ่มเป็น 23 โรงงานครับผม ไทยสิงคโปร์มีกลไกความร่วมมือทางเศรษฐกิจ สิงคโปร์ Thailand Exchange Economic Relationship นะครับผม ในด้าน 5 สาขาครับผมคือการเกษตร การท่องเที่ยว การบริการการเงินอิเล็กทรอนิกส์และชิ้นส่วนประกอบยานยนต์และการส่ง ขนส่งครับ ปัจจัยด้านรสนิยม การรักษาหุ่นหรือออกกำลังกายเป็นที่นิยม อย่างแพร่หลายในทั่วโลกนะฮะช่วงนี้หรือใน 5 ปีก่อน ทำให้ไก่เป็นโปรตีนที่มีความนิยมสูงมาก เพราะว่า ได้ทั้ง โปรตีนสูง ไขมันต่ำ และสามารถไปประกอบอาหารได้หลายอย่างครับ จากการที่ประเทศไทยเข้า RCEP RCEP จะช่วย ยกระดับการค้าไทยให้สู้กับประเทศอื่นๆได้มากขึ้นครับ นโยบายหลักของสิงคโปร์ส่งเสริม การทำข้อตกลงทางเศรษฐกิจกับประเทศต่างๆ ทางการค้าเสรีทวิภาคี การตกลงเพื่อส่งเสริมการลงทุน ความตกลง ว่าด้วยภาษีซ้อน ตกลงมาตรฐานร่วมเพื่อขยายตลาดการค้าและการลงทุนให้กับภาคีเอกชนสิงคโปร์ ปัจจัยภายในครับ อุตสาหกรรมไก่สดแช่แข็งและแปรรูปในไทยผู้ประกอบการมีความรู้และความเชี่ยวชาญในการ บริหารและคงคุณภาพได้มาตรฐานครับผม ประเทศไทยมีศักยภาพสูง ในการเป็นผู้ผลิตอาหาร มีความพร้อมที่ มีทั้งฝีมือแรงงาน วิชาการและเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยครบวงจร และได้มาตรฐานหลักสากล แรงงานไทยมีฝีมือครับผม มีความชำนาญความประณีตในการตัดแต่ง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่นานาชาติยอมรับ ผู้ประกอบการมีความกระตือรือร้นในการพัฒนาสินค้าสร้างมูลค่าเพิ่ม เพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการของตลาด ระบบจัดการฟาร์มของไทยมีประสิทธิภาพ สามารถควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาด ของโรคภายในสัตว์ปีกได้ ไทยมีการเจรจาเพื่อแก้ไขและลดอุปสรรค ทางการค้าทั้งด้านภาษีและไม่ใช่ภาษี ทั้งในกรอบทวิภาคีและพหุภาคี รัฐมีการรักษาตลาดเดิมควบคู่กับการเร่งเปิดตลาดใหม่ รัฐมีการเข้าช่วยเหลือปรับปรุงและดูแลมาตรฐานการผลิต ตั้งแต่ฟาร์มจนถึงโรงงานแปรรูปหรือโรงฆ่านั่นเอง ด้วยให้ได้มาตรฐาน GMP และ HACCP ยกระดับโรงฆ่าเพื่อการส่งออก กำหนดมาตรการควบคุมและป้องกันโรคระบาดของสัตว์ปีก พัฒนาระบบตรวจสอบแบบย้อนกลับ พัฒนามาตรฐานฟาร์มไก่ให้ครอบคลุมประเด็นด้านแรงงาน รัฐมีการส่งเสริมการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม สร้างความหลากหลายให้แก่สินค้า และสร้างความแตกต่างให้แก่คู่แข่ง ครับผมปัญหาและอุปสรรคในช่วงหลังโควิด-19 ปัจจัยภายนอกครับผม เศรษฐกิจทั่วโลกมีการหดตัวลง ทุกประเทศทั่วโลกไม่กล้าในการลงทุนหรือนำเข้า ลงทุนนำเข้าและส่งออก การใช้จ่ายทั้งภาครัฐและเอกชนของสิงคโปร์มีความซบเซาลงอย่างมาก ภาครัฐมีการหดตัวอย่างรุนแรง ภาคการผลิตมีการหดตัวอย่างรุนแรง สิงคโปร์พึ่งพาการส่งออกค่อนข้างมากครับ เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจของสิงคโปร์หดตัวลงเฉลี่ย -4.9% สิงคโปร์ต้องสูญเงินจำนวนมากเพื่อเยียวยาประชาชนในประเทศ และต้องนำเงินสำรองในประเทศมาใช้เยียวยาประชาชนเพิ่ม แล้วก็มีข่าวลือเกี่ยวกับการคอร์รัปชันที่นำเงินสำรองต่างประเทศนั้นมาเกิน ปัญหาโรคระบาดในสัตว์ ภาวะโลกร้อน ภัยธรรมชาติ และการแพร่ระบาดของโควิด-19 ต้องแข่งขันประเทศใหญ่ที่มีการผลิตและคุณภาพที่เหนือกว่าประเทศไทยครับ การมีปัญหาระหว่างสหรัฐอเมริกาและประเทศจีนครับ ส่งผลกระทบไปทั่วโลก ทั้งในภาคสื่อดิจิทัล การสื่อสาร ทางโรงงาน ฐานผลิตต่างๆที่ต้องถอนกลับประเทศนะฮะ ปัจจัยภายใน ประเทศเน้นการนำเข้าปัจจัยการผลิตจากต่างประเทศ เช่นเคมีภัณฑ์ เวชภัณฑ์ สัตว์ วัตถุดิบอาหารสัตว์ครับ ราคาต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้น เช่น วัตถุดิบอาหารสัตว์ที่มีราคาสูง และต้นทุนแรงงานปรับตัวสูงขึ้น ประเทศคู่แข่งมีต้นทุนการผลิตและต้นทุนการขนส่งที่ต่ำกว่าไทย เช่นสหรัฐอเมริกาและบราซิลที่เป็นประเทศใหญ่ที่มีการส่งออกที่สูงกว่าเรา มีมาตรการกีดกันทางการค้าที่ส่งผลต่อศักยภาพในการแข่งขัน เช่นการกำหนดอัตราภาษีนำเข้าที่สูงโดยเฉพาะกว่าประเทศคู่แข่ง มาตรการด้านสุขอนามัย การตรวจโรคและสิ่งแวดล้อม การแพร่ระบาดของโควิด-19 ทำให้การทำงานล่าช้า ทำให้กระบวนการทำงานต่างๆอาจยากลำบากขึ้น มีปัญหาทางการเมืองภายในประเทศอย่างเข้มข้น ไม่มีความแน่นอนครับ และก็การเมืองยังไม่ค่อยนิ่ง แรงงานประสบปัญหาตกงานค่อนข้างสูง เนื่องจากพิษของโควิด-19 อุตสาหกรรมน้อยใหญ่ ก็ชะงักลงหรือชะลอตัวลง บางที่ก็ปิดตัวลงไปเลย เพราะพิษของโควิด-19 แล้วก็ อาจส่งผลถึงกระบวนการทำงานของอุตสาหกรรมไก่แช่แข็งและแปรรูปใน ด้านอื่นๆ ครับผมในส่วนของแนวทางการแก้ปัญหาก็คือ เพิ่มการพัฒนาศักยภาพในการผลิตของอุตสาหกรรมไก่ แช่แข็งและแปรรูป และแรงงานเพื่อต่ออนาคตที่เข้ามา เนื่องจากอุตสาหกรรมไก่ในไทยมีแนวโน้มที่เติบโตสูงขึ้นมาก สร้างการแลกเปลี่ยนความรู้ด้าน การผลิตต่างๆกับประเทศใหญ่มากขึ้น เพื่อให้ก้าวทันโลกและมีการพัฒนาตลอดเวลาเพื่อคุณภาพของสินค้าเพื่อให้สู้กับ ตลาดโลกได้ เพิ่มฟาร์มไก่ให้มากขึ้นเพื่อรองรับตลาดขนาดใหญ่ในอนาคต การเพิ่มความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ก้าวทันกระแสการรักษา สิ่งแวดล้อมของโลกเช่นการเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ ที่สามารถย่อยสลายในธรรมชาติได้ การวิจัยของคนไทย ที่เปลี่ยนขนไก่ให้เป็น โปรตีนที่ทานได้และมีรสชาติดี การเพิ่ม สายพันธุ์ไก่ เพื่อให้สามารถเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคให้มากขึ้น เพื่อมาตรการควบคุมโรคติดต่อในสัตว์ปีกเพื่อป้องกันปัญหาภายในอนาคต การเพิ่มความมั่นใจ หรือความน่าเชื่อถือในตลาดเก่าและใหม่ หรือการค้าขายอย่างซื่อตรงก็คือ ให้เปรียบเทียบกับ ตัวอย่างของการส่งออกกุ้ง ไป อเมริกาเมื่อก่อนนะที่แบบว่า มีการยัดตะกั่วลงหัวกุ้งเพื่อเพิ่มน้ำหนักครับผม ทำให้เกิดปัญหาเป็น ประเทศไทยติดบัญชีดำด้านการขนส่งกุ้ง ครับผมทำให้เสียผลประโยชน์อย่างมาก แล้วก็การแบ่งเกรด และราคาของสินค้าเพื่อให้ สามารถเข้าถึงกำลังซื้อของผู้บริโภคให้มากขึ้นก็คือ อันนี้กรณีนี้ผมไป เห็นจากอเมริกามาที่เขาแบ่งเกรด ของไก่และไข่ไก่ ที่เลี้ยงให้อาหารกัน ถ้าเกรดสูงก็คือจะ เลี้ยงปล่อยปละละเลยให้ตามธรรมชาติ แล้วก็ให้กินอาหารออร์แกนิก ไข่ที่ได้จะออกที่ไข่ที่ได้ออกมาก็คือ สามารถทาน ดิบได้เหมือนในญี่ปุ่นครับผม ขอบคุณที่รับฟังครับ